สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ สวัสดีนักบินสายแข็งมักจวดทุกคนทุกหมู่เราครับ ปล่อยวาวอีกแล้วครับ วาวที่เฮาสิปล่อยมือนี้เป็นสองห้องครับ ตัวนี้สิปล่อยใส่หางครับนี่ ปล่อยใส่หางเบิงงามๆครับ สิเอาสิดันสอดแจ้งครับบ่แรง ว่าวสองห้องใส่หางขนาดสองเมตรเท่าครับ เดิมที่เป็นว่าวอีกุดแหละครับ เดิมที่เป็นสองห้องบ่ใส่หาง แต่ว่าปล่อยบ่ใส่หางก็ดูแหละครับ เอามาปล่อยใส่หางเบิ่งบ้าง สามารถใส่หางก็ได้บ่ใส่หางก็ได้ครับ มือนี้เน้นปล่อยเบิ่งรอๆครับ ไปไปโยนเบิ่งกันเลย ลมก็บ่ค่อยแห้งปานใดครับ เบิ่งพอสิโยนล่ะ เสียพุ่มปลดเสียงแน่เด้อ เอามาโยนเบิ่งกันเลยครับเป็นได สองเมตรครับตัวนี้ ไปบ่ ไปบ่ โอ้ไปแล้วครับ โอ้ไปเรียบร้อยครับ ขึ้นไปแล้วนิ่งเลยครับ ปล่อยเบิ้งเท่ๆครับ รอๆครับสองห้องครับใส่หาง หางขนขวางเงาครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่เสือกก่อนครับย่านย่านบ่ติดลมครับไปปล่อยเสือกก่อนเดี๋ยวเราไปเบิ้งข้างหน้าน้ำครับ ยางรอครับ เบิ่งยาวๆครับ เดี๋ยวยังสิไปปลดเสือกครับ โอ้หางยาวขนาดครับ หางประมาณ ผมว่าประมาณ เกือบเกือบร้อยเมตรครับ คันบ่ถึงก็น่าสิประมาณเก้าสิบ แต่ว่ายาวอีหลีครับหาง เบิ่งครับ นี่ให้เบิ่งเบิดลำเลยครับเทิงหางเทิงวาวครับ ปล่อยเบิ่งปล่อยหางยาวๆมันก็งามครับ หางสั้นๆผมบ่มักเลยครับ คันบ่ใส่คือบ่ใส่ไปเลย คันใส่ใส่ยาวๆจังหน่อยครับจังเป็นตะเบิงครับ อ่า อย่างรอครับ เดี๋ยวผมไปเพิ่มเสียก่อนครับ กลับมาฮอดหมองผูกแล้วครับ ย้อนแสงครับ โอ้ขึ้นไปแล้วนิ่งเลยครับ ขึ้นสั้นทีรี่ ปีกมันอ่อนครับค่อนข้างนิ่งครับ ว้าว ว่าสิดันสอดแจ้งครับมือนี่ ค่อนข้างย้อนแสงนะครับ คลิปนี้บ่ยาวปานใดครับ สั้นๆครับ มาปล่อยวาวให้เบิ่ง สำหรับนักบิน มักจวดสำหรับนักบินสายแข็งมักจวดครับ หางยาวครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ คันผู้ใดมักก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ